ทุกคนมาครับโดยสบายดีสบายดีสบายดี อันนะ่้วทุกคนอันตัวน,นี้ก็คืออันเอื้อใหันรจนากะวัยรีตาวรี่กำลังเอือนแตเฮ็ดกินให้กินมนนี้ค่ะนะมีแต่แนวแซ่บๆึงเข้าปลาหาะเต้มเลยมัน มีหัวซอยจูเนาะซอยยุนี่ก็คือซอยจูควยเลยไม่ไหายเคยกินว่ะซอยจูควยเลย,ยเลยอ่ะ <c oughs> โอ้ยคนเลี้ยงควยก็นทุกใจจริงนี่ไอ <c oughs> ้ฝนลองลองลองซอยจูควยบ้านน, <c oughs> นนึงไหมวะอ๋อไม่ยอยอันอันนี้ก็คือการกินซอยจูควยคี่ครั้งแรกว่ะ ออเห็ดันเาอันนี้มาเห็ดสดจุคเคยตะวอ้วะาลี่เรอวะบากบกเอาบกาคือเห็ดได้ค่อยกินแล้วบเนี่ยใส่กับบากากินใส่เลยเ่อยแม่แล้วแม่เนี่แม่แล้วนี่ทคนอาหารนี้ก็คือมีแตแนวเทบๆอู้คือมาหลายเขอกินมะรีหันเบืองมาซีเอเอากินเด้ได้หวานจะของเหือนกินเลยเร้อมันต้องกินใจ นีทุกคนอะนี้ก็คือจุ้มเนาะขอกินตัวจุ้มมาดิทั่วเพราะว่าย่าเป็น่อกพรสูตรเนาะลอจก้าวล้ว่าจะพี่พ่อพี่พงกินยิปกินอย่างาะวันนี้ค้นก็คือกันคนที่นเล้คนในให้ก็พีเดี๋ยวนี้เนะผีเดี่ยวนี้คนมันเด่นั่แล้วแลเก็ดึงอ้ห็นอ กินไกล้กินเป็ดดิฟเลยว่ะเอ้ยยานน่รคนแห้งไม่่ยังจะมาจกกินด้วยคนนห้ก็ปออีกแม่แซฟบซฟเซฟเก่งนองไห็นมาเบื้องขางอัเอ้มั้งลงมือแล้แบบนี้นะเออเอรสีเข้าแล้วบัี้สีเข้ามามาามาอยู่ได้อยู่แซ่บอแซ เจลนะแซบบองแซบอองเซฟมาแต้เว <that> <that> ียงทองเลยเเลยมาแต่เวียงทองใส่แดงกัดน้ำมาแต่คนละทีคนละทางเลยได้มาเจอกันเมื่อนี้เนาะจากไอฝนกับจากซีฝ่นจากบ้านน้ำมองได้เนาะยายให้ผมซื้อบ้านของมาแต่บ้านหนักทางทงเมืองมาใส่แข่งขมวนเนาะทุกคนคือลินดากะมาจากบ้านพนงามบ้านพนงามแข่งบริคัทขมไซ หมูกองไรบ้านหนำยางไอเอ๋ไรบ้านไหนบ้านดอนพิรักษครับบ้านดอนพิรักษ์ดอนพิรักษ์แพงอุดรธานีแขพงอุดรธานี่นี่คือซานี่ร้องซานเนาะบ้านหยังค่ะเขาเอิ้อนมาบ้านหยังเขาบ้านพุน่วงบ้านพุนว่องบอานผุนว่องดื่มไหมนะได้อยู่ลองบอลองบอยเอ๋ลองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองคอยจู้กลยต้องลองเนาะไอเอ๋ เพราะว่าซอยจูควายนี่บะคู่บะคู่มันได้มันได้มันได้แต่แต่แต่ผมไม่เคยกินบอกได้ว่าเอามาแตกต่างบะควายกับหมวต่างเนแต่ต่างเนียครับผมเคยกินเนี่ยครับเมื่หวานจูหมูอยู่เขาไม่ค่อยกินซอยจูควายอันงัวมันชิ้นเนื้ออ่อนก็ควายกเพม่นช่กินตัวหมูนะครับเพราะว่าอยู่ลองช่านนี่งัวควายลายเอ้ยควายลายคือบ่คืออยู่บ้านเฉยๆเลยงัอลาย ได้เอ,อิ้นหยอกเชี่ด้เอ,อิ้นตากล้องให้มาลองชิม <c oughs> กองพันยาก <c oughs> ตากกองบ้านน้ำยางเนาเอาการเอ็น<ม>ต้องเป็นทางการยั่อยครับก็บขอบคุณครับขอบค,คุณแม่แล้วก็<ม>ขอบคุณน้องที่อ่ะต่ละพ่อเนาะลิน<ม>ดาเนาะก็ถือว่ามันเป็นพี่เป็นน้องนะครับ<ม>แล้วแม่เนาะถึงแม่เขาบอกแม่เดือนเนี่ยเสียใครนึงเงนเดียวกันเขามาหากันเราเขาสีสางสัมพันธ์ทำไมตีให้มันตกทอดหอกลูกหลานเนาะยัน้องดีไปโอ้มีพี่น้องอยู่ไทยเด้อะคุณ บ้านบ้าเออุดันท่านี่อันบ้าเอไปบอกลูกบอกร้านโอ้มีพี่น้องอยู่อันล่องซานเด้อนะหได้ไหมกันหนงสี่น้องแม่น้องเอวสี่ติดตัวลูกอะได้มาสร้างสรรค์ในนี้ก็เที่ยวมาได้เที่ยวมาตลอดเด้อแม่ดีใจนะทำโซเฟอร์เด้อแม่ดีใจเด้อโซเฟอร์กันนะมาหยามทุกคนนี่นะจิ้มจับไว้เด้อลูกเด้อให้มาตลอดผมเห็นน้องเนาะเขาเห็นน้องในโซเชียวน้องมีความพยายามแล้วก็ตั้งใจ อ่าตั้งใจฝึกฝนเจ้าของพัฒนาเจ้าของมาเรื่อยๆจนจนฮอดสุมาเนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเนาะถือว่าเป็นบุคคลที่เฮ็ดอ่าซื้อเสียงให้กับรองซานธรรม่ได้คนจะพูดจากรองซานเลยจะกล่าวใดแต่ถ้าบอกว่าฮถ้าพูดชื่อน้องลี้รองอู่น้องรจักนะน้องกะน้องแฝดนั่งยูน้องน้องยูกับยังไงยูบอมยูบอมอยู่นะ เพื่อนก็สิงห์จากลองซานในในน้ำพวกเฮาก็ถือว่าเป็นนายเป็นตาให้กับบานบานเฮาเราอยากให้คนมาเที่ยวสีได้เอาเงินนำเงินมาใส่ใจหมุนเวียนให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มีรายได้กันกับนักท่องเที่ยวนะแม่เนาะอ่ะเขาอนุญาตกินข้าวบานเนี่ยเดิาเด้มมือกล้องเด้อันนี้เนาะตัวนี้เฮาก็จะพากันออกไปตลาดน้อยเอเมนขับเพื่อนว่าอยากหูบา่าวิธีกันใส่ใจในตลาดของเพื่อนเองเมนบา การไปซื้อพักซื้อยามันเป็นยังไงอยากเห็นอยากเห็นแม่เพราะว่าเห็นน้องลี่รีวิวหลายเลยว่าว่าเห็นแบบใส่เงินอืมใส่เงินน้องลี่นี่คือสีใส่เงินเก่งเลยน้องลี่นี่แม่นวะเป็นเนว่าเออคือเงินเวียดตอนนั้นมีเงินเวียดนะว่าตอนนั้นอะเงินบ่ออ่านเพิ่นเพิ่นอันเปรียบเทียบเปรียบเทียบบเเปรีียยทบ เงินตันทันตีเด็กเขียนเงินเหยียดิได้ไหมด้วยไปไปแล้วเราก็จะพากันไปเจอกันอยู่ที่ตลาดเนาะให้น้องรีบพาไปไก่บ่บ๊กไก่ไปตัวตัวน้อยบ๊กไก่ตัวใหญ่ไก่อยู่เนาะไปมีสอนตลาดเอ่ะตุ่ไปมีใหญ่ตัว อยากไปตัวใหญ่ลองเบิ้งว่ามันสีมีมีอย่างนี้ตัวอันตัวอันตัวใหญ่ขั้นอันภักที่บูมีเลยเด็กเออากเคียนอาหารปฟาอยู่ไหนกาน้อยเดียวไปเบิ้งลองเคียนเปตลาดนันเลยเนาะอันไปซองงูเจ๊งได้เจ็งงูวะมาให้อันเห็นยูมาให้น้องลีเจ้างูให้กินขันได้งูเลยขันได้ให้เมื่อได้ขันได้งูแล้วก็ซียูนี่คืนนึงเลย ต้องายแล้วค่ะกันแอาละทุกคนตอนนี้เฮากะจะขอตัวออกไปตลาดกันเนาะและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกินข้าวอบอุ่นอบอุ่นเนาะสำหรับอันการเจอกันครั้งแรกอันนี้ก็คือเป็นความอบอุ่นที่มีให้กันเนาะถึงว่าจะไม่เคยเห็นกันแต่ว่ามาฮวนเฮากะฮักเพลงกันเนาะอันอันนี้ก็คือเป็นเป็นอันสายพัวพันพี่น้อง youtube ลินดาก็ดีใจหลายที่ได้มาเห็นน้องลี่แล้วก็เอื้อลรจนาวันนี้ดีใจ แล้วก็ได้ไม่เห็นบรรยากาศอยูล่องสารก็คือผู้ผ่าป้าไม้ร้ายบรรยากาศเย็นดีดินดามากนองแบบนี้สําหรับใครที่ยังมากระแซดมาถามลินดากอนก็ได้ลินดาซีให้คําแนะนาถ้าว่ายังมาล่องสารอันยังหูอย่างเกียกเ่ยวกับเที่ยวลาวถามลินดากได้เนาะเพราะว่าลินดากะพอหูอยู่ว่าเขาต้องข้ามแนวใดไปใส่เอาและสำหรับลีปนี้ลินดาก็ขอจุบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนบาย,บาย